สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง stat ตัวละครนะครับ stat ตัวละครเนี่ยเพิ่มยังไง แล้วก็มันมีคุณสมบัติยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับผม แล้วก็จะมีพี่ที่ถามผมมานะครับ ว่าทำยังไงให้มันเร็วๆใช่ไหมโอ้ย <laughs> ผมจะบอกว่ามันไม่มี วิธีทำให้มันเร็วจริง ๆ นะครับ มันจะอยู่ที่ชั่วโมงการเล่นของแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะเล่นนาน หรือว่าคนอาจจะเล่นแป๊บเดียว แต่เขามาเน้นเรื่องของการอัพ stat ตัวละครอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็จะได้เร็วกว่าคนที่เขามาเล่นปกติเล่นเรื่อยเปื่อยทำภารกิจทำนู่นนี่นั่นนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะให้เรากด Alternate ซ้ายขึ้นมานะครับ มันจะโชว์แถบด้านขวามือขึ้นมานะจะมี Rank Stamina Shooting Strength Stealth Flying Diving Lung Capacity นะครับ นี่คือ stat ตัวละครของเรานะครับ ของผมก็สังเกตได้ว่ามันจะเต็มหมดแล้วเหลือแค่ Flying นะครับ ที่เหลือหลอดหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค Stamina เนี่ย อันดับแรกนะ Stamina นี่ก็คือ มันจะทำให้ตัวละครเราเหนื่อยยากนะครับ วิ่งไม่มีหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ Shooting ก็คือเก็บกระสุนเยอะขึ้น ยิงแม่นขึ้นนะครับ reload เร็วขึ้นนะ เราจะมาในส่วนของ Strength นะ Strength ทำให้เราถึกขึ้นแล้วก็ต่อยแรงขึ้นนะครับ มาดูที่ Stealth นะครับ Stealth เนี่ยจะเป็นการลอบเร้นนะครับ จะทำให้ศัตรูไม่ได้ยินเสียงเราเวลาเราลอบเร้นอยู่ท่านี้นะครับ อยู่ท่านี้นะศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับ โอเค แล้วก็มาดูที่อันต่อไปนะครับ จะเป็น flying flying ก็คือการขับเครื่องบิน การขับฮอต่างๆนะครับ จะทำให้มันเครื่องบินไม่ส่ายหรือว่าฮอไม่ส่ายนะ จะทำให้เราควบคุมได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูที่ในส่วนของ driving นะครับ driving ก็คือการขับรถนะครับ การขับรถ ก็คือขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถอะไรก็ได้ครับ ขับใน map เนี่ย โดยทั่วไปมันได้ขับอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆให้อยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวผมมาพามาดูการเพิ่ม stamina shooting แล้วก็ strength กันก่อนเลยนะ ผมว่า นี่เพิ่ม1ได้ถึง3นะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากด ESC ขึ้นมานะครับ ไปที่ออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นไปที่ job นะครับ แล้วก็ไปที่ pay job นะครับ แล้วก็มา Rockstar Create นะครับ แล้วก็มาที่ Mission นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ หาตัว P นะ มันจะมีภารกิจตัวหนึ่งนะที่เป็นตัว P นะ มีตัวเดียวเลยนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ นี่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 นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูป รูปจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากด enter เข้าไปนะ แล้วก็โอเคนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะครับ แล้วก็ซื้อเกราะไปนะครับ อันนี้ แล้วก็ confirm setting นะครับ ตรงนี้ match marking ให้เป็นโค้ดเอาปิดเอาไว้นะครับ ถ้าเราเปิด open เนี่ย มันจะมีคนอื่นจอยมาหาเราได้นะครับ แล้วก็กด play ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเรามันเข้าไปตรงนี้สักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมเราถึงต้องเข้าตรงนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับที่เราเข้ามาทำภารกิจอันนี้นะครับ เพื่อ ไม่ให้เราติดดาวนะครับ เพื่อให้เรายิง NPC ได้ง่ายนะครับ ไป แล้วก็ขับรถขึ้นไปบนสะพานเลยครับผม นี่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 นะ มาทางนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย ชิเกือบแล้ว คือเราไม่ต้องไปทำกิจกรรมด้านล่างนะ ไม่ใช่กิจกรรมไปทำภารกิจด้านล่าง เราอย่าเพิ่งรีบทำนะครับ ให้เรามาเพิ่มสิ่งที่เราต้องการตรงนี้ก่อนนะครับ นี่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 เห็นไหมครับ มันจะมีคนเดินไปเดินมานะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งคือต้องทำตอน กลางวันนะครับ ตอนนี้มัน3 ทุ่มแล้วจะ4 ทุ่มแล้วนะครับ มันไม่มีคนมานะครับ มาถึงนะก็ให้เราวิ่งครับ วิ่งแล้วก็ต่อยนะ กด R ปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ทั้ง strength แล้วก็ stamina นะครับ เพราะว่าเราวิ่งไปด้วยต่อยไปด้วยนะ นี่นะครับ ถ้าใครพอใจใน ค่า strength แล้วนะครับว่าเอ้ยอย่าเพิ่มค่า shooting นะ ก็ควักปืนมายิงได้เลยนะครับ นี่มันเราจะไม่ติดดาวนะครับ เราจะทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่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  เราก็ยิงไปเลยครับ เนี่ย แต่อันนี้น่าจะเพิ่มยากหน่อยนะ ผมว่าถ้ามายิงบอทพวกนี้มันจะดูเปลืองกระสุนไม่คุ้มสักเท่าไหร่ นะครับ แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีตังค์หรือว่าแบบอยากเพิ่มอะไรเงี้ย อยากลงทุนซะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ shooting เนี่ยผมแนะนำให้ไป ทำพวกภารกิจทั่วไปมันก็ได้แล้วครับ มันก็เพิ่มให้แล้วนะสำหรับค่า shooting นะครับ โอเค ต่อมานะครับมาดูที่ค่า stealth นะครับ ค่า stealth ทำยังไงนะครับ ค่า stealth ถ้าเราจะเก็บเราก็กด control ซ้ายครับ แล้วมันจะอยู่ท่านี้นะ แล้วก็ให้เราเดินครับ เดินไปเรื่อยๆ แค่นี้แหละครับ เพิ่มค่า stealth นะ เดินวนเดินอะไรก็ได้ครับ เดินอยู่แถวเนี้ย เดินไปเดินมา เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค มาครับ มาต่อที่ เมื่อกี้เป็นไปตรงไหนแล้ว เมื่อกี้มาที่ stealth นะ ต่อไปที่ flying นะ flying ก็คือการขับเครื่องบินนะ การขับฮอไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่า skill เนี้ยเพิ่มยากมากนะครับ ผมขับไปตั้งนานได้แค่3หลอดครึ่งเอง ไม่ถึงครึ่งด้วยนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้แหละฮะสำหรับในส่วนของ flying นะครับ ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะ แล้วก็มาที่ diving นะครับ diving เนี่ยจะเป็นการขับรถนะครับ ขับรถก็ได้ขับอยู่แล้วอะผมว่านะ มันเกมนี้มันส่วนใหญ่มันได้ขับรถอยู่แล้วนะครับ ถ้าเต็มแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราขับรถแรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะช่วยเรื่องของ performance รถด้วยนะครับทำให้เราควบคุมรถง่ายขึ้นนะครับ ให้รถเราไม่ส่ายนั่นแหละนะครับ นี่เห็นไหมมันจะคุมง่ายขึ้นมากนะครับ อันนี้คือมอไซค์นะ เห็นไหมครับ มันก็จะขับง่ายนะ แล้วก็แรงกว่าคนที่ยัง skill ยังไม่เต็มด้วยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ diving นะครับ มาดูที่ lung capacity ครับ เดี๋ยวผมขอขับไปที่ชายหาดนิดนึงนะฮะ lung capacity ก็คือค่าปอดของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขับมาตรงทะเลก่อน โอเคนะครับ หลังจากมาตรงทะเลแล้วนะครับ ก็ให้เราดำน้ำได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าเราว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำตรงนี้เราก็ได้ในส่วนของ stamina เหมือนกันนะครับ นี่ดำน้ำไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าอยากให้มันขึ้นเร็วๆจริงๆนะสำหรับ skill นี้นะซื้อชุดดำน้ำมาใส่นะครับ แล้วก็ดำน้ำไปเลยนะครับ มันเพิ่มขึ้นไวมากนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่ามัน skill มันไม่ได้ใช้อะครับ มันนานๆทีมันจะได้ใช้นะครับสำหรับตัว lung capacity นะ ผมจะใช้หนีตำรวจ ใช้หนีพวกที่มันล่าเรามากกว่านะ พวก bot ที่มันล่าเรานะ เนี่ยฮะ lung capacity ก็มีประมาณนี้นะครับทำให้เราดำน้ำนานขึ้นนั่นแหละนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ